เล่นอะไรกันลูก สรรหาสิ่งจะเล่น คุณแม่ครับผมเห็น เห็นอะไรอีก ผมเห็นจิ้งเหลน อะไรลูกหยองหยอง จิ้งเหลนอยู่ไหน เราบอกโอ้โหมะนาวมะนาวคุณแม่หลุด อือหือเดิน เลาะมะนาวคุณแม่ หาจิ้งเหลนนะระวังนะ เลมอนคุณแม่นะ เดินไปนู่นละอันหยองโอ้โหมะม่วงร่วงเต็มเลย ดูหยอง คุณแม่ครับอย่าขวางทางผมจะไปหาจิ้งเหลน ไปดูไอ้หยองอยู่ไหนหยองดูไอ้หยองก่อน ไหนอยู่ไหนลูกหยองหยอง เจอไหม ไม่เจอครับแม่ครับไม่เจอครับ มันมุดดินหนีไปแล้วครับคุณแม่มันมุดดินหนีไปแล้วครับ ผมพยายามอยู่กับคุณแม่ครับเนี่ยมันไม่เจอครับ ทำไมใส่หน้ากากอะครับผมมันเก่งอะครับคุณแม่ <laughs> ผมมันเก่ง กัดพี่ไอ้นี่ ช่วงนี้อากาศดีใช่ไหมเลยกัดพี่จะหน่อย มันมันเขี้ยวอะครับตูดพี่หยางใหญ่ ตูดผมก็ใหญ่เช่นกันครับ อันหยองพาชมสวนเหรอลูก อืมชมสวน ไปสวนกล้วยอะ สวนกล้วย ไปนู่นละไปชอกล้วยนี่ หยางหยางทานน้ำเหรอคะอืมทานน้ำ อืมชวนพาชมสวนเหรอลูก พาฉี่ในสวน อืมทำนี้ครับชอเลยครับชอ ง้างก่อนง้าง คุณแม่หมักอะไรไว้เนี่ยนี่ ชุบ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  สบายไปทานข้าวกันดีกว่า enjoy eating กันดีกว่าปะ หม่ำหม่ำดีกว่าเออไปหม่ำหม่ำถึงเวลาแล้วเนอะ อืมผมไปหม่ำหม่ำก่อนนะครับ มันจะหม่ำอีกสักปี๊ดดีไหม ผมว่ามันต้องอีกปี๊ดนึง ไม่เอาไม่เอาไปทานข้าวดีกว่า บ๊ายบาย